ค่ะ ก็สวัสดีอีกคลิปนะคะพ่อแม่พี่น้อง ยายก็สิมาเว้านะคะ วิธีกินหน่อไม้ให้มันมีประโยชน์กินจั่งใดนะคะ สิให้มันบ่เป็นในโรคในเกาต์นะคะ ก็คือคันเฮาสิกินหน่อไม้ต้มนะคะ ถ้ามันซื้อมาเป็นหน่อแล้วบ่ทันปอก เฮาก็มาเฮ็ดนะคะ มาปอกออกแล้วนะคะ เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นส่ำสิต้มกินกับตำบักหุ่งกับป่นกับน้ำพริกนะคะ เฮาก็ต้มใส่จักบุบๆจักหน่อยนะคะ เฮ็ดเป็นหน่อนะคะ แต่ว่าเฮาก็ผ่าครึ่งแล้วก็เฮ็ดบุบๆ พอให้มันเฮ็ดคือสิแกงนะพี่น้อง แต่ว่าให้ต้มใส่ยานางนะคะ เพราะว่ายานางนี่มันสิไปซ่อยล้างกรดยูริกนะคะ เฮ็ดให้บ่ปวดขาปวดแข้งนะคะ ถ้าต้มกินซื่อๆมันก็สิเฮ็ดให้เฮาปวดขาปวดแข้งนะคะ สำหรับผู้เป็นโรคเกาต์หรือปวดขาปวดแข้งอยู่แล้วนะคะ เป็นเส้นเอ็นมันก็ผิดนะคะ แล้วบาดนี้เฮ็ดจั่งใดยาย กับหนึ่งนะคะ สองนะคะ จะพยายามกินหน่อไม้ดองดูพี่น้อง เพราะว่าผู้หญิงเฮานะคะ กินพวกหน่อไม้ดองดูกับส้มผักเสี้ยนนั่นนะคะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาเป็นตกขาวพี่น้อง แล้วก็มีกลิ่นนะคะ ช่องคลอดมีกลิ่นนะคะ เฮ็ดคือยายบอกเลยพี่น้อง มันดีอีหลีนะคะ อย่าไปกินดูนะคะ บ่แม่นว่าบ่ให้กินนะคะ ให้กินอยู่ แต่ว่าโดนๆกินเทื่อหนึ่งนะคะ ให้ไปกินดูหลายมันก็เฮ็ดให้ช่องคลอดเฮานี่นะคะ เฮาเป็นผู้หญิงนะคะ ขนาดปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกนะคะ ปลาแดกดิบนี่นะคะ ตำบักหุ่งนี่ก็บ่ดีเด้พี่น้อง เพราะว่าบักหุ่งมันก็มียางนะคะ กินดูๆมันก็เฮ็ดให้คันมดลูก คันช่องคลอดนะคะ เพราะว่าปลาแดกมันก็ พวกปูดองนี่นะคะ มันก็บ่ดีนะคะ เพราะว่ายายก็เคยกินเคยเฮ็ดมาก่อนนะคะ ยายฮู้จากยายมาแล้ว ยายก็เลยได้บอกหมู่ต่อไปนะ หมู่ลูกหมู่หลานหมู่น้องหมู่นุ่งนะคะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ หวังว่าคงสิรับประโยชน์จากยายนะคะ ก็ยายสิหาประโยชน์ เรื่องประโยชน์ มีประโยชน์และบ่มีประโยชน์มาคุยให้ฟังนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับผู้ติดตามยายนะคะ สวัสดีค่ะ